กลับมากันต่อนะคะในเบรกที่ 2 ของรายการของเรานะคะอักมากันที่ข่าวต่อไปนะคะ อ่ะก่อนจะไปข่าวต่อไปนี่ก่อนอันนี้ขายดี <laughs> อันนี้ขายดีขายดีมากกระจายขาวตาบีจีนะคะเพิ่มภูมินะคะฆ่าเชื้อไวรัสนะคะวิตามินซีสูงนะคะ แล้วก็ดูดซึมได้แบบ 100% ไม่ทิ้งสารตกค้างทางเหนือทานกันเยอะๆนะพี่เต๋าบอกเลยว่ามันช่วยนะคะ maintain สุขภาพเพราะได้ข่าวว่าเป็นมะเร็งปอดกันเยอะเพราะว่าด้วยความเข้มข้นของฝุ่น PM 2.5 ที่ประเทศเพื่อนบ้านมันเผาขึ้นมาเนี่ยนะคะเราก็ป้องกันไม่ได้เพราะถ้าเกิดเราป้องกันในชาติเราได้เนี่ยมันป้องกันได้อยู่แล้วแต่ประเทศเพื่อนบ้านพอมันเผาเสร็จมันลมมันตีมาเข้ามาทางฝั่งบ้านเราเนี่ยนะคะมันป้องกันไม่ได้จริงๆนะคะมันเป็นเรื่องของอากาศนะคะดูดซึมได้แบบ 100% ไม่ใช่ดูดซึม PM นะคะดูดซึมสารสกัดที่อยู่ในตัวกระชายขาวเนี่ยค่ะได้ 100% ไม่ตกค้างราคากระปุกละ290ซื้อ5กระปุก 1,000 บาทถ้วนสนใจสั่งซื้อได้เลย 090-089-9996 นั่นเองนะคะ ข่าวบันเทิงข่าวต่อไปนักร้องสาวรับงานสุดมั่วผู้จัดรวมตัวกันแบนไม่จ้างงานเหรอ ได้ด้วยเหรอมีเรื่องมาให้ต่อมเผือกนะคะทำงานหนักอีกแล้วนะคะหลังเพจคนลูกทุ่งนะคะได้ออกมาทิ้งบอมนะคะคำใบ้สุดแซ่บนะคะที่คราวนี้เป็นเรื่องราวของนักร้องสุดจึ้งคนหนึ่งเนี่ยนะคะที่ออกมาเป็นศิลปินอิสระ นะคะถือคิวงานเองสร้างความปั่นป่วนจนผู้จัดรวมตัวกันแบนนะคะเหรอมันแบนได้ด้วยเหรอโดยระบุว่านักร้องสุดจึ้งรับงานสุดมั่วนะคะผู้จัดรวมตัวกันแบนนะคะ นักร้องสาวนะคะหลังจากออกมาเป็นศิลปินอิสระนะคะ ถือคิวงานเองแต่ด้วยความอ่อนประสบการณ์ในการวางคิวรับงานลงคิวสุดมั่วสร้างความปั่นป่วนนะคะให้กับผู้จัดและก็ผู้จ้างเป็นอย่างมากล็อกคิวล็อกวันแล้วเอาคิวไปขายผู้จ้างรายอื่นหน้าตาเฉยทำให้เกิดความเสียหายนะคะหลากหลายภาคส่วนนะคะล่าสุดผู้จัดคอนเสิร์ตรายใหญ่ประชุมนะคะลับในกลุ่มมีการประชุมลับด้วยนะคะแสดงว่าข้อมูลหลุดนะคะลูกนะคะเตรียมแบนไม่ให้งานจ้างนะคะกับนักร้องสาวสวยนะคะ คนนี้อีกต่อไปงานนี้เมื่อแชร์ออกไปก็เรียกได้ว่าทำให้บรรดาเหล่านักสืบโซเชียลเนี่ยนะคะตามเสาะแสวงหาคำใบ้กันแบบรัวๆนะคะ เงาชัดมากสอบผ่านค่ะ มีเงาด้วยเหรอ อีบ้า คำว่าเงาเนี่ยเขาไม่ได้ตัดจากรูปจริงมึงเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่าเงามันขึ้นหมด <laughs> อีบ้า แต่บางอันเขาก็ตัดจากเงาจริงนะ บางเพจเขาก็ตัดจากเงาจริงนะ เราคิดว่าใช่คนนั้นแหละใช่ใช่ไหมนะคะเพิ่งออกจากค่ายค่ายหนึ่งมา ที่วิ่งแพ้เต่าไหม วิ่งแพ้เต่าคืออะไรวะ อ๋อ ที่วิ่งแพ้เต่าใช่ไหมน้องกระลอกนะคะ ที่ขูดมะพร้าวแน่ๆเลยคุณ ไม่ใช่กูโพสนะคอมเมนต์จากชาวเน็ตนะคะ นะคะ ใครอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ลูกสาวอีกหนึ่งคนอาการไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่แต่เมื่อวันก่อนเช็คอาการแล้วเขาก็บอกว่าก็ผ่าตัดหลายรอบเกี่ยวกับสมองอันนี้เรื่องจริง ออฟฟี่แม็กซิมนะคะยังจำอะไรไม่ได้นะคะลูกสาวไลฟ์หาเงินค่ารักษา7หลักนะคะจากกรณีอดีตเน็ตไอดอลชื่อดังเมื่อก่อนเขาดังมากนะสมัยก่อนใครจะจ้างต้องจ้างออฟฟี่เนาะ มาพูดแค่สวัสดีพูดฮัลโหลแค่นี้นะประมาณแสนแสนแสนนะจนน้องออฟฟี่นี่ก็ร่ำรวยขึ้นมาเลยนะคะ ออฟฟี่แม็กซิมนะคะเข้ารับการผ่าตัดสมอง2ครั้งสมองซีกซ้ายนะคะมีเลือดออกนะคะพบมีเส้นเลือดโป่งพองทำให้เลือดออกต้องผ่าตัดสมองอย่างเร่งด่วนนะคะ นะคะน้องออฟฟี่วันก่อนไปเจอนางที่งานประกวดแม่น็อตแม็กซิมนางก็มา นางซื้อห่อหมกแล้วนางบอกว่านางไม่ได้กิน ไปซื้อคุณลุงคนหนึ่งร้านเขาก็มาเดินเล่ขายห่อหมกตรงหน้า RCA อ่ะ นางก็ซื้อแล้วพี่จ๋าบอกว่าหนูไม่กินแล้วให้แม่กินแล้วกันแล้วนางให้ฉันทั้งถุงเลยนะ เชื่อป่ะห่อหมกลุงคนนั้นนะที่เดินขายเล่อยู่แถว RCA อ่ะอร่อยมากนะคะ โดนคนใกล้ชิดเนี่ยเผยอาการล่าสุดว่าวันนี้ออฟฟี่เนี่ยเขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเข้าห้อง ICU นะคะเพื่อมาพักฟื้นนะคะคุณหมอถอดเครื่องช่วยหายใจแล้วก็สวมสายยางต่างๆออกในวันแรกเหลือเพียงที่คอนะคะออฟฟี่ยังพูดไม่ได้นะคะยังจำอะไรไม่ค่อยได้เป็นแผลจากการผ่าตัดสมองถึง2ครั้งนะคะร่างกายซีกขวายังไม่มีแรงไม่สามารถใช้งานได้คุณหมอบอกว่าทำกายภาพไปอีกระยะนะคะแต่ขนาดผ่าตัดยังสวยอยู่เลยนะคะขนาดที่แตงโมนะคะลูกสาวคนโตของออฟฟี่นี่ก็ออกมาไลฟ์สดคู่กับน้องเฟิร์นนะคะวรรณภานอกจากมาเล่าถึงอาการของคุณแม่แล้วน้องเฟิร์นยังบอกด้วยว่าพี่ออฟฟี่น้องออฟฟี่เนี่ยนะคะเหมือนเด็กแรกเกิดไม่รู้ว่าแม้ว่าสีอะไรไม่รู้ว่าชื่ออะไรจำได้แต่หน้าก็วอนขอทุกคนเนี่ยค่ะช่วย support นะคะน้องแตงโมแล้วก็ค่าผ่าตัดรักษาพยาบาลค่ารักษาประมาณ7หลักนะคะไม่มีประกันค่าใช้จ่ายเต็มๆจ้างงานน้องได้เลยนะคะเราช่วยเขานิดนึงนะคะสงสารเขาออฟฟี่นะคะ อ่ะ วันนั้นก็นางซื้อห่อหมกเลี้ยงพี่เต๋าไง แล้วบอกเอามาเธอไม่กินแต่ให้พี่กิน แม่เอาไปเลยแม่เอาไปเลยพอไปแกะกินที่บ้านใช่ไหมร้านห่อหมกโคตรอร่อยอ่ะ ห่อหมกอร่อยมากลุงคนนั้นเป็นลุงแก่ๆนะเขาก็แต่งตัวธรรมดาแกก็เดินขายอยู่ตาม RCA อ่ะตอนเย็นๆน่ะ อร่อยมาก อร่อยมากฉันไม่เคยกินห่อหมกอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อนห่อหมกลุงอร่อยมาก แล้วพอเป็นห่อหมกปลาช่อนนะรันเข้าใจป่ะ อร่อยอร่อยที่ออฟฟี่มันซื้อให้อะซื้อแม่เต๋าให้แม่เต๋าอะนะคะขอให้ออฟฟี่หายไวๆนะลูกนะ ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณกระชายขาวตาบีจีนะคะเพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะคุณผู้ชมนะคะฆ่าเชื้อไวรัสทางเหนือควรซื้อไว้กินนะพี่เต๋าบอกไว้ก่อนวิตามินซีสูงบรรเทาหวัดบรรเทาการเจ็บคอด้วยนะคะดูดซึมได้แบบ 100% ไม่ทิ้งสารตกค้าง1กระปุก290 5กระปุก 1,000 บาทถ้วนสนใจสั่งซื้อได้เลย 090-089-9996 พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ